สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเจ้า OnePlus Z นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ทราบกันอยู่ว่าวันเปิดตัวของมันเนี่ยก็คือวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับหรือวันที่ สิบ ตุลานั่นเองใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เดือนหน้าแล้วเนี่ย ส่วนวันนี้เนี่ย leak ที่หลุดออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็น leak ที่เกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ผมทราบว่าทุกคนเนี่ยน่าจะตามหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยจาก on leaks นะครับแล้วก็จากพวก hands on ตามวิดีโอต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่ pre-production นะครับ มันยังไม่ใช่ตัวที่เป็น product ตัว final เพราะว่าตัว final design ของมันจริงๆเนี่ยนะครับก็ด้านหลังเนี่ยจะประกอบไปด้วยกล้องทั้ง สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการ confirm จาก Max J นะครับเขาเป็น leaker ชื่อดังของ OnePlus นะครับ ทาง Max J เนี่ยเขาก็ระบุมานะครับว่าทาง OnLeaks เนี่ยที่ปล่อยเจ้าตัวหน้าตาของมันออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือถือว่าถูกต้องนะครับ แต่ว่าใน Final Production เนี่ยมันจะหน้าตาไม่เหมือนกัน ส่วนด้านหน้าเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังเป็น Center Punch Hole นะครับ มีกล้องเป็นจุดไข่ปลาอยู่ตรงกลาง ส่วนตัวตัวสกรีนเนี่ยก็จะเป็น flat screen นะครับ ก็คือเป็นจอแบนนะครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นชอบหรือเปล่านะครับ ส่วน refresh rate ของเราเนี่ยก็ยังได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อยู่นะครับ แล้วก็ Snapdragon ทุกคนก็พอทราบกันอยู่แล้วว่าเป็น Snapdragon หกเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชิปโมเด็ม ห้าจี อยู่แล้วนะครับ Snapdragon เจ็ดหกห้า สิ หกหกห้า อะไรอ่ะ ขอโทษทีครับพี่น้อง ขอโทษที ส่วนในเรื่องกล้องเนี่ยนะครับที่เราสามารถคาดหวังกันได้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์เซนเซอร์หลักนะครับ แล้วก็มี Ultra Wide แล้วก็เป็นเลนส์ macro แล้วสุดท้ายก็จะเป็น Depth Sensor นะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับสำหรับสาวกของ OnePlus เนี่ยตอนนี้ที่อินเดียเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มทำเป็นเอ่อเหมือน station นะครับเพื่อจะให้คนที่ใช้มือถือ OnePlus เนี่ยสามารถชาร์จ OnePlus เนี่ยสามสิบ วัตต์ fast charge นี่คือแบบชาร์จแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับจะเป็นสถานีแยกออกมาต่างหากนะครับตอนนี้เนี่ยมีที่แรกตอนนี้อยู่ที่สนามบินที่อินเดียนะครับเดี๋ยวผมจะใส่รูปไว้นะครับ คือหวังเล็กๆว่าหวังว่าที่ไทยเนี่ยอาจจะได้ทำให้เหมือนถ้าเกิดถ้าทำเหมือนกันได้เนี่ยจะยอดเยี่ยมมากนะครับ ข่าวสุดท้ายนี่เป็นเรื่องของทีวีนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงไม่ได้ตื่นเต้นมากน่าตื่นเต้นกับเจ้าตัวเรื่องของมือถือมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องของทีวีเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็จะพยายามใส่ข้อมูลทุกอย่างนะครับเอาไว้เผื่อเวลาที่ทุกคนอยากจะมาดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเจ้าทีวีตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดตัวแล้วนะครับในวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับวันที่ สอง ตุลานั่นเอง ใกล้มากนะครับก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้สันเสริญสรรเสริญนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ดีใจที่ได้กลับมานะครับสาวก OnePlus แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe.